มาดูคอมพิวเตอร์คู่รักครับ มาพร้อมกันสั่งพร้อมกันได้ทั้ง 2 สีเลย ไม่ต้องตีกันเพราะว่าสเปคแม่งโคตรจะเหมือนกันเลยนะครับ diff กันประมาณพันกว่าบาท 2,000 ในเรื่องของราคา สเปคทั้ง 2 เครื่องนี้เหมือนกันเลยครับ CPU ตัวเดียวกันเป็น 14500 ทั้งคู่ เมนบอร์ดเป็น B760 M เหมือนกันทั้งคู่ ฝั่งสีดำเป็น TUF นะครับ ASUS TUF B760M Plus Wi-Fi 2 ฝั่งสีขาวเป็น ASRock B760M Pro RS Wi-Fi ดำล้วนกับขาวล้วน RAM รุ่นเดียวกัน สเปคเดียวกันครับ KLEVV CRAS V RGB Bus 6,032 กิก ชุดน้ำรุ่นเดียวกันเลยครับ ต่างสีครับ Corsair Nautilus RS นะครับ 360 ทั้งคู่ RSA RGB White กับ Black ได้ feeling เดียวกันเลย วางข้างๆกันนี่แม่งมองเข้าไปที่โอ้โหนี่ของนี่เครื่องแฟนนะนี่เครื่องแฟนนะ การ์ดจอเครื่องดำเป็น Zotac 5070 Solid OC สังเกตดีๆ การ์ดตัวนี้เหมือนจะใหญ่แต่ไม่ใหญ่ครับ 2 สล็อตเท่านั้น 3 พัดลมแล้วเย็นด้วย แต่ยาวนิดนึง ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็น Gigabyte SFF ICE มันจะเป็น 2 สล็อตครึ่งนิดๆนะครับมันเกือบ 2.75 แล้ว เคสของสีดำ Montech King 65 Pro Black ได้พัดลมมาแล้ว 2 ตัวที่ด้านข้างเป็นแบบ Reverse 140 ด้านหลังได้พัดลมดูดออก 120 มาแล้ว 1 ตัว เท่ากับว่าคุณได้พัดลมเฟี้ยวๆมาเลย 3 นะครับ ส่วนฝั่งนี้ของสีขาวเป็น TT Thermaltake นะครับ เป็น View 380 TG ARGB Snow เป็น Silverstone DA 850 สีดำกับสีขาว Power Supply รุ่นเดียวกัน Silverstone DA 850R เวลาขาวมันก็จะขาวคลีนๆแบบนี้นะครับ เวลาดำมันก็จะมืดทึนสนิทแบบนี้ เพราะนี่คืองาน Commix สวัสดีครับ